สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าป่าหน่อไม้เด้อยายอ่ะ มื้อนี้ยายมาเอาหน่อไม้ หน่อไม้ไร่ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกรินเด้อ บ่รู้ว่าสิเอาได้โดนปานใดเนี่ย ฝนตกแต่เมื่อคืนเนี่ยมาน่ะ ไปเอาหน่อไม้นำกันพี่น้อง พอแล้วละ สองหน่อนะ โอ้ย หน่อไร่เด้อพี่น้องเอ้ย อุ๊ย มันคือจังอยู่ลึกเถอะล่ะ แต่ว่าอ้วนดีดีว่ะ
บอกให้
โอ้ย บ่ได้เอาเสียมมานำเนาะ
พี่ว่าสิบอกเจ้าว่าเอาเสียมหน่อยมานำแน่
โอ้ย งามพี่น้อง ตอนนี้แหละกำลังแซ่บ กำลังแซ่บ โอ้ยพี่น้อง งามหลาย งาม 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 โอ้ งามพี่น้องเอ้ย ดูพี่น้องเอ้ย หน่อไม้นะ หน่ออะไรอ่ะ อู้ พี่น้อง งามหลาย งามหลาย เบิ่งดูพุ่น อู้ย งามคัก เบิ่งดูในกระตา แล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาเสียมมา งามหลายพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ยาวได้มามื้อนั้นก็บ่ พอเดียวบ่ทันได้ยาวเลยน่ะ มันยาว ละ พี่น้องเอ้ย เห็นได้เอาได้ อู้ ว้าว พี่น้องจ๋า โอ้น่ะ หน่อใหญ่ หน่องามพัน
นี่
อุ้ย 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 อันนี้เอาไว้ซะ บ่เอาดอก
กัด โอ้ยที่เป็นหยังกับเกิดหลายบ่วะ
นี่อย่างก็มีแต่ลมเลยปิดแล้วจ้ะนะ โอ้พี่น้องไอ้น้ำลายพอ บ่เอาเด้อนี่เด้อ นี่บ่เอาเด้อ เพราะว่ามันกินมาได้ เนาะอันนี้มันต้อง นี่ พี่น้องจ๋า นี่สิ มันกินได้ พี่น้องเอ้ย งาม สวยๆ น้องมันก็บ่เห็นว่าพวก บักใหญ่เลย อันนี้น้องอันนี้มัน ไม่ค่อยตรงเลย
ขึ้นไปข้างเทิงแห้งหลายเนาะเป็น
ไม่ค่อยตรงเลย
จัดการ
หักบ่ได้ เอาแบบนี้หักได้นะ เอานี่เด้อนี่ค่ะ มันบ่ได้ มันไทยบ่ได้ดอก อันนี้แหละ สองอย่างนี้ กำลังออกพี่น้อง บ่ทันได้ใหญ่ รอให้มันใหญ่อีกหน่อยก่อนเนาะ จังมาเอา อันนี้ก็อยู่ให้ญาตินั่นล่ะ มาเอาของเพิ่น ใกล้ๆ น้าน่ะ ก็เลยขึ้นมาเอา ปลามันกำลังออก ก็เลยมาเอาพี่น้อง มาเบิ่ง เมื่อนั้นฝนตก เมื่อนี้ก็ฝนตกอีกคือเก่า
บ่ตัดคลิป
ตัดโลด ตัดเอาแต่ตอนหัก เฮ็ดคลิปกันสั่นพี่น้องเอ้ย ยุงหลายก็ว่าซั่นบ่ เมื่อยพี่น้องเอ้ย ขึ้นสูงต่ำสูงต่ำนี่ล่ะ มันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องมื้อน่ะ แต่ก็มาแล้วก็ได้เอา นี่ล่ะ นี่ มืดเด้อพี่น้อง อากาศฝน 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 โอ้ย ฮ้อน พี่น้อง สิปิดคลิปแล้วเด้อบัดเนี่ยพี่น้องได้ตาหนึ่งฝนตกฝนมาฝนไล่ บัดนี้ก็สิ ย้ายก็สิกลับบ้านเด้อบัดนี้เด้อ คุณละ ไปต้มหน่อไม้กินมื้อนี้บ่ได้หลายดอกมื้อเนี่ยได้ตาหนึ่ง เพราะว่า ฝนไล่ แล้วมันอยู่ในป่าน่ะมันยุงหลายบ่ได้เอายากันยุงมานำก็เลย กลับบ้านแล้วมื้อเนี่ย จ้าจังไดยายก็ฝากคลิปนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อยายมาเอาหน่อไม้มื้อเนี่ยมาแวะเบิ่งน้ำก็มีอยู่ฝนตกมื้อคืนนี่ น้ำก็มีอยู่บ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง จ้า ว่าสิเอาให้เต็มสองตานี่ละฝนมาพี่น้องมันสิออกโคกงากมันสิลื่นมันมืนจ้าทำนี่กะ พอจบทำนี่เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้า ขึ้นเหี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้บ่ได้มาเบิ่ง นั่นก็ไปทางเดียว ฝนมันตก นี่ก็เลยมาเบิ่งทางนี้ขึ้นเหี่ยวนี่จากแล้ว ทั้งเถอะละ โอ้ย มัน ไปเยี่ยงนี่เหรอ มาสิมาสิ
เห็นอยู่
เห็นอยู่ติ เห็นก็เห็นได้พี่น้องเพิ่นเห็นดีๆเด้อ หน่อไม้ ผู้เพิ่นบ่ ได้มาเอาเพิ่นก็อยากเบิ่งดีๆตัว ละ โอ้ย งามอยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นอันนั้นเหรอ
โอ้ย